ทีมชาติไทยถ้าอยากไปต่ออย่ารอโชคชะตา สวัสดีครับอยู่กับผม MT Soccer ก็ตามติด ทีมชาติไทยอยู่นะครับลุยศึกฟุตบอลโลกนะครับตอนนี้ เรียกได้ว่านวดเข้ามาทุกขณะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับทุกคน ก็ได้มาครบแล้วนะสำหรับทีมชาติไทย เอเลียสดัลเลาะก็ กลับมาฝึกซ้อมพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะทุกคนชนา ก็กลับมาแล้วนะครับซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะลงเกมหนักๆได้นะครับก็ต้องรออีก ประมาณน่าจะสัก 2-3 วันเนาะทุกคน บรรยากาศรู้สึกจะคึกคักแล้วก็ชื่นมื่นมากเลยนะทุกคนเพราะว่าดูจากการฝึกซ้อมแล้วน้องๆเต็มที่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะทุกคน และมีความกระหายนะครับที่อยากจะ เก็บชัยชนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ และอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับ ถ้าเราชนะโอกาส เข้ารอบ ใสๆ นะครับทุกคน ถ้าผ่านแมตช์จากจีนได้แล้วไปเตะในบ้านกับสิงคโปร์มันก็จะเป็นงานง่ายหน่อยนะทุกคน ก็วิ่ง วอร์มร่างกาย วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราได้ซ้อมที่ประเทศไทย หลังจากนี้ฮะเด็กๆน้องๆก็จะเดินทาง วันที่2ไปที่ประเทศจีนยังเหลืออีกหนึ่งคนนะทุกคน ในรายของ เจ้าสุภโชคเจ้าแซกสุภโชคสารชาติ ก็ตามไปสมทบทีหลังเพราะว่าเหลืออีกเจลีกอีกหนึ่งนัดก็คือวันพรุ่งนี้ทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้น้องตามเชียร์น้องด้วยแล้วกันนะทุกคนภาวนาเหมือนกันว่าอย่าให้น้องบาดเจ็บในรายของเจ้าแซกสุภโชค นะครับทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่ แท็กติก ของโค้ชอิชิอิแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้ กองหน้าหรือว่านักเตะผู้เล่นแต่ละตำแหน่ง ใครบ้างเราก็ยังเดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูคู่แข่งของทีมชาติไทยนั่นก็คือทีมชาติจีนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชเป็นบรังโกอีวานโควิดนะทุกคน ก็ จะหมดสิทธิ์ใช้งานในส่วนของ อู่เล่ยนะฮะแล้วก็ลียวนยี่ ทางฝั่งจีนนะครับก็มีในรายของตัวผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันมีปัญหาเหมือนกัน นะครับก็เลยเป็นที่มาของการเขาเรียกว่าโอนสัญชาติ โอ้โหเรียกว่า4คนนี่ไม่ธรรมดานะครับ บราซิเลียน3เลยทีเดียวอังกฤษ1โอ้โหบลังโก้นี่เรียกว่า กะว่าจะมาล้มทีมชาติไทยเราให้ได้เลยนะทุกคน มาดูรายแรกนะครับบราวนิงนะครับ ตัวนี้เล่นกองหลังไม่มีเชื้อสายอะไรทั้งนั้น โอนสัญชาติ อังกฤษนะทุกคน เล่นกองหลังสูงใหญ่ ตัวนี้ หนาด้วยนะครับ ส่วนในรายที่2นะครับ แฟร์นันดินโย โอ้โห แค่ชื่อนี่ก็ บราซิลแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมีชื่อภาษาจีนด้วยนะทุกคน ชื่อเฟยหนานหัว ถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยด้วยนะ อายุอานามก็ประมาณ 31 ปี โอ้โห ตัวนี้เล่นตำแหน่งกองกลาง เรียกได้ว่าเป็นคีย์แมน ของทีมชาติจีนชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคนที่ 3 อลันคาวันโย อายุโยเยอะๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ บราซิลทั้งนั้น ตัวนี้เล่นตำแหน่งกองหน้าอายุอานามก็ 34 ส่วนคนสุดท้ายนะครับ เอลเคสัน เล่นตำแหน่งกองหน้าอายุเท่ากันนะครับ 34 ปี เรียกได้ว่านะครับ ทางฝั่งของบรังโก อิวานโนวิชนะครับ ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่น จากนัดแรกโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าอย่างหลายๆอย่างก็คือตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือที่ดึงโอนสัญชาติบราซิเลียนมานี่ผมบอกเลยนะ น่ากลัวมาก ไอ้3ตัวนี้ ถึงแม้จะอายุอานาม จะเยอะแล้วนะครับ เข้าหลัก 30 อัพ แต่ว่าอย่างที่บอกบราซิลก็คือบราซิลต้องระวังไว้ให้ดี เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในสไตล์ของ Individual นะครับทุกคน แปลว่า ความสามารถเฉพาะตัวไอ้ Individual นี่แหละ มันจะน่ากลัว เพราะว่าบราซิเลียนทั้งนั้น แต่เราจะได้เปรียบหน่อยก็ตรงที่ว่า ทั้ง3รายนี้ อายุอานามนะครับ เยอะแล้วอาจจะยืนระยะได้ไม่ถึง 90 นาที อย่างแน่นอนนี่แหละข้อได้เปรียบของเรา เราอาจจะสามารถที่จะเจาะเขาได้ตรงนี้แหละ ก็ มาประมาณนี้นะทุกคน ยังไงถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ MT Soccer ด้วยนะครับทุกคน ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับ วันที่ 6 มิถุนายนเวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทยทีมชาติจีนพบทีมชาติไทยนะครับ นัดนี้บอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะนำพาเราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ไทยแลนด์ปู๊นปู๊น ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ MT.SOCCER ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ